สวัสดีครับ ผม YourMOOD และนี่คือ Backing Track 7 เพลงนี้ดีของผม เป็นเพลงด้วยรักและปะทูครับ ของพี่มอสปฏิภาณพี่มอสนี่มอส ร้องเพลงนี้ตอนนั้นแม่เล่าให้ฟังว่ายังอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยใช้หลักการจำเอาครับจะร้องเพลงนี้ตลอดเพราะเหมือนเป็นเพลงแบบเด็กจำง่ายครับมันแค่เมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวเหงาเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวเหงาใช่ ชินจังชินจังชินจัง
ฮัลโหลสวัสดีครับผมเนี่ยจะบอก
เฮลโลสวัสดีครับผมมีอะไรจะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์สนุกกับเขาเพื่อนโอ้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 ย I love you 3000
Baby, take my hand, I want you.
Baby take my hand I just want to your husband You're my Iron Man and I love you 3000 Baby take a chance ชอบท่อนนี้ชอบมาก เนื้อหาครับเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้ผม ฟังแล้วก็รู้สึก ซูมหน้าได้เลยครับจังหวะนี้ ฟังแล้วผมรู้สึกแบบ มันแบบ แค่ไหนแค่นั้น
เธอให้ได้แค่ไหน
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน อันนี้อยู่ตรงไหนไอ้ท่านี้อยู่ตรงไหนนะเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจไม่มีหรอ นี่ไง คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลแค่ยังได้มีเธอข้างกายให้ฉัน นั้นเป็นอะไรก็ยอมเพลงน้องน่าเต้นครับแล้วก็เพลงเป็นเพลงเพราะเต้นแล้วรู้สึก เท่แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับน้องด้วยก็เลยแบบน้องก็มาสอน เราก็บอกพี่ขอลอง สักนิดนึง เต้นไปเต้นมา เส้นยึด มีเพลงนิ้วนาง เป็นเพลงลับเพราะว่ามันอยู่ในอัลบั้มพบพารากอนซึ่งเราไม่ได้ตัดมาเป็นไม่มี MV ไม่ได้ตัดเป็นซิงเกิลครับเราปล่อยพร้อมอัลบั้ม ใช่ครับบางคนก็เลย มันจะอยู่ในอัลบั้มก็เลยแบบ เป็นค่อนข้างเป็นเพลงลับเฉพาะ เพลง Feat ครับ ของ Pixie ครับ น้องๆ Pixie อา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 มาอยู่ด้วยกัน but you live my life you live my life ก็ไปบอกมาเบลบอกพิมมาก็บอกน้องอิงโกะแล้วว่า สนใจสมาชิกคนที่ 4ไหมน้องบอกว่าพี่อยู่เฉยๆ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นชอบดนตรีแล้วก็เวลาบวกกับท่าเต้นอย่างเงี้ยครับ มีท่าอย่างเงี้ยเนื้อเพลงก็เท่ ขอเป็นเพลงใหม่ของ YourMOOD แล้วกันครับ ชื่อเพลงว่า Your Guy นะครับผม
ทำได้แค่ยินดีที่เธอ
ดนตรีก็จะมีความร็อกขึ้นมา นิดหนึ่งของ YourMOOD ตอนแรกจะเป็น synth-pop อะไรเงี้ยครับ อันนี้จะมีความทั้ง synth แล้วก็มีผสมความร็อกเข้ามาเป็น modern rock เข้ามานิดหนึ่งครับ ใช่แล้วก็มีเล่นกิมมิคของโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถไปลองฟังแล้วก็ดู MV ได้ ฝาก backing track ของ YourMOOD ทั้ง 7 เพลงด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลง YourMOOD ก็ตามหรือไม่ใช่เพลง YourMOOD ก็ตามนะครับ สามารถไปหาฟังได้นะครับ ฝาก YourMOOD ด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ สามารถติดตาม YourMOOD ได้นะครับ ที่ Instagram YourMOOD YOURMOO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 O